เป็นวิปัสสนาปัญญา เป็นวิปัสสนาปัญญานะครับ แล้วก็วรรคนะเว้นนะ ห่างกันหน่อยปัญญาวาระที่สามก็คือนิปโก มีความฉลาด เป็น ปริหาริกะปัญญา ซึ่งเป็นผู้นำในกิจทุกอย่าง นะครับสัพพกิจจปรินายกาปริหาริกะปัญญานะครับ แล้วก็คำว่าภิกษุ คำว่าเป็นภิกษุเป็นภิกษุ ความว่านระชื่อว่าภิกษุนะครับ ประธานอย่าลืมนะพระคาถาเนี่ย ใน วิสุทธิมรรคนโรสปัญโยนะครับประธานคือนระ นระชื่อว่าภิกษุเพราะมีความหมายว่าเห็นภัยในสังสารวัฏอันนี้แปล เพราะมีความหมายว่าหรือเพราะอัตว่า คำว่าเขานั้นจะพึงถางชัดนี้ได้ โสอิมัง วิชตเยชตังเนี่ยนะหรือเราจะเขียนเป็นบาลีก็ได้หรือเขียนแปลก็ได้ ความว่าเปรียบเหมือนว่าบุรุษยืนบนแผ่นดินแล้วนะครับบุรุษยืนบนแผ่นดินแล้วนะ ปุริโสปัทวียังปฏิฐายะนะ ก็พึงยกสัตราที่ลับดีแล้วขึ้นถางกอไผ่ กอไผ่ใหญ่ได้ฉันใด เขานั้น เขาคือนระนั้นน่ะ คือภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม หกอย่าง คือด้วยศีลนี้ด้วยสมาธิที่ทรงแสดงไขไว้ ด้วยคำว่าจิตเป็นสำคัญนี้นะ ก็คือ ด้วยสมาธินะ นิทิฏฐะนะที่ทรงแสดงไขไว้ด้วยนะ ด้วยคำว่าจิตเป็นสำคัญนี้นะครับ แล้วก็ด้วยปัญญาสามอย่างนี้ติวิทายะปัญญายะและด้วยความเพียรนี้ ยืนอยู่บนแผ่นดินคือศีลแล้ว ก็พึงใช้มือคือปริหาริกะปัญญา ที่กำลังคือความเพียรประคองไว้แล้วนะที่กำลังคือความเพียรประคองไว้แล้ว ยกสัตราคือวิปัสสนาปัญญาที่ลับดีแล้วบนหิน คือสมาธินะ ที่ลับดีแล้วบนหินคือสมาธิ ถางคือตัด ทำลายซึ่งชัดคือตัณหา ที่ตกไปในสันดานของตนแม้ทั้งหมดได้ ฉันนั้นเหมือนกันนะ นี่ก็สามตัวนะ ที่ตกไปในสันดานของตน นั้นได้ทั้งหมดเหมือนกันท่านนั้นเหมือนกัน นะก็ดูให้ดีนะ ก็วรรคต่อมาในขณะแห่งมรรคภิกษุนี้ชื่อว่ากำลังถางชัดซึ่งชัดนั้น ในขณะแห่งผลชื่อว่าถางชัดได้แล้วเป็นอัคคทักขิเนยบุคคลแห่งโลก อันมีพรั่งพร้อมทั้งเทวดาเนี่ยอันเป็นไปพร้อมกับเทวโลกก็ได้นะ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ว่าส่วนมากก็ไม่ต้องพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนะพระผู้มีพระภาคนะในหนังสือโดยมากก็ไม่ใช้คำว่าเจ้าแล้วนะ พระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ว่าในพระไตรปิฎกโดยมากก็แปลแค่นี้ นระผู้มีปัญญาตั้งอยู่ในศีลแล้วเจริญจิตและปัญญาอยู่ เป็นผู้มีความเพียรมีความฉลาดเป็นภิกษุ ภิกขุนี้ไม่ได้แปลว่าอันว่าภิกษุนะครับเป็นภิกษุนระเป็นประธาน เป็นภิกษุก็คือเป็นผู้เห็นภัยใน สังสารวัฏนั่นแหละที่ท่านไขออกมาน่ะ นรชนผู้เห็นภัยในสังสารวัฏไม่ได้เป็นภิกษุแบบต้องบวชพระอย่างนี้นะใช่ไหม ความหมาย เขา นะโสก็คือรับนโรนั่นแหละนระใดนั่นแหละนระนั้นก็คือเขานั้น จะพึงถางชัดนี้ได้นะครับจะพึงถางชัดนี้ได้ เราก็ดูนะครับ ข้อ2ก็
มีด้านหลัง
มีให้นะครับ มีให้ ลองดูหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ จะวิสัชนา ในปัญหาที่เหลือ ดังต่อไปนี้นะครับ จะวิสัชนาในปัญหาที่เหลือดังต่อไปนี้ ที่ชื่อว่าศีลเพราะอัตถว่ากระไรนะ ที่ชื่อว่าศีลเพราะอัตถว่ากระไรวิสัชนาว่าที่ว่าชื่อว่าศีลเพราะอัตถว่า ความปกติความปกติ แล้วก็มีถามว่าที่ว่าความปกตินี้คืออย่างไร นี้คืออย่างไร ตอบได้อย่างหนึ่งว่าคือความทรงอยู่เรียบอย่างเรียบร้อยความทรงอยู่อย่างเรียบร้อยก็คือสมา ทานังนะ คือความทรงอยู่อย่างเรียบร้อย หมายความว่าก็คืออธิบายนะ ไออีกอย่างหนึ่งตอบได้อย่างหนึ่งว่าไออีกอย่างหนึ่งนะว่าตัวนั้นนะครับ คือทรงอยู่ อย่างเรียบร้อยหมายความว่าคืออัตโถตัวนั้นนะ หมายความว่าความเป็นผู้มีกิริยาทางกายเป็นต้นนะเป็นต้นนะครับ ไม่เกะกะด้วยอำนาจความสุภาพเรียบร้อย อันนี้ก็คือว่าต่อไปวาที่สอง อีกอย่างหนึ่งคือความรองรับ อุปทารณังความรองรับหมายความว่าก็อัตโถตัวหลังนะครับหมายความว่า ความเป็นผู้ นะหมายความว่าภาวะที่รองรับ ด้วยสามารถเป็นฐานรองรับกุศลธรรมทั้งหลายนะ ก็ดูให้ดีนะ เป็นความจริง อันนี้ก็คือหิ ความหมายสองอย่างนี้เท่านั้นในศีลศัพท์นี้นะ ความหมายนะอัตถทวยังนะครับ ความหมายสองอย่างนี้เท่านั้นในศีลศัพท์นี้ บรรดาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในลักษณะของศัพท์รับรองต้องกันคือรับรองว่าถูกต้องนะรับรองต้องกันก็คืออนุชานันติรับรองต้องกัน ส่วนอาจารย์พวกหนึ่งพรรณนาความหมายในศัพท์ว่าศีลนะนี้ แม้โดยในนี้ว่ามีความหมายว่าศิระเสียนนะ ก็คือมีความหมายว่าศีรษะศีรษะนะครับมีความหมายว่าสีตละเยือกเย็น แล้วก็มีความหมายว่าศิวะเกษมดังนี้ก็มีนะว่าตัวนั้นนะ มันก็ยากหน่อยนึงนะ ดูข้อแปล อันนี้ตามอรรถกถานะครับตามแปลตามมหาฎีกา ลำดับนี้จะวิสัชนาในปัญหาข้อว่าข้อที่ว่านะอะไรเป็นลักษณะ เป็นรสเป็นอาการปรากฏปัจจุปฐานเป็นอาการปรากฏนะเป็นผลนะครับ รสนี่เป็นกิจนะครับปัจจุปฐานเป็นอาการปรากฏและ เป็นปัฏฐานปัฏฐานคือเหตุใกล้ให้เกิด มีอะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดนะครับ อาการปรากฏคือผล แล้วก็ปัฏฐานคือ นะเหตุใกล้ให้เกิดของศีลดังต่อไปนี้นะดังต่อไปนี้ แม้ศีลนั้นถึงจะต่างกันโดยประเภทเป็นอันมากนะถึงจะแตกต่างกันนะ ศีลนั้นนะครับแม้จะแตกต่างกันที่จริงก็ศีลนังอันว่าความที่แห่งศีลนะ พินนัสสะนะศีลสะนะ แม้จะแตกต่างกันโดยประเภทเป็นอันมากก็คืออเนกธา ก็มีความปกติคือศีลนังนะก็มีความปกติ เป็นลักษณะเป็นลักษณะนะลักขณังเป็นวิคติกตา ไอ้ตัสสะเนี่ยศีลสะนะครับโยกศีล นะดูใหม่นะแม้ออกแม้เลยออกที่ปินะ แม้ศีลนั้นนะตัสสะศีลสะถึงจะแตกต่างมีแม้ก็มีก็นะ หรือถึงคำว่าถึงเนี่ยครับไขปินะ แม้ศีลนั้นถึงจะต่างกัน โดยประเภทเป็นอันมากก็มีนะมีแม้ก็มีก็นะก็มีความปกติ เป็นลักษณะ เหมือนรูปนะรูปัสสะนะครับเหมือนรูปซึ่งต่างกันโดยประเภทเป็นอันมากนะ ก็มีภาวะ จะพึงเห็นได้เป็นลักษณะฉันนั้น ก็เป็นภาวะที่จักษุจะพึงยนได้ก็ได้นะจิตตาจะพึงมองเห็นได้ เป็นลักษณะฉะนั้น นี่ก็ดูให้ดีนะเวลาท่านแปล เหมือนอย่างว่าแม้รูปายตนะรูปายตนะสะนะครับ ถึงจะต่างกันโดยประเภทเป็นอันมาก โดยที่ต่างกันด้วยสีเขียวสีเหลืองเป็นต้นนะ ก็มีภาวะที่จะพึงเห็นได้เป็นลักษณะ เพราะถึงแม้ รูปายตนะจะต่างกันโดยประเภทแห่งสีเขียวเป็นต้น ก็มีภาวะที่จะพึงเห็นได้เป็นลักษณะ เพราะถึงแม้ว่ารูปายตนะจะต่างกันโดยประเภทแห่งสีเขียวเป็นต้นก็ไม่พ้นจากภาวะที่จะพึงเห็นได้ฉันใดนะ จะต่างกันโดยสีเขียวหรือจะต่างกันโดยสี เหลืองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับดูให้ดีนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเหมือนจะเขียนแบบ ย้ำนะ แม้ศีลถึงจะต่างกันโดยประเภทเป็นอันมากโดยต่างกันมีเจตนาเป็นต้นก็มีความปกตินะ ซึ่งกล่าวแล้ว มาแล้วด้วยสามารถแห่งความเป็นฐานรองรับกุศลธรรมทั้งหลายนั้นนั่นแหละ นั่นแหละ เป็นลักษณะ เพราะถึงศีลจะต่างกันโดยประเภทเจตนาเป็นต้น ก็ไม่พ้นจากความทรงอยู่อย่างเรียบร้อยและความรองรับฉะนั้นนะก็ไม่พ้นจากการทรงอยู่นะ อย่างเรียบร้อยนะ ก็คือสมาทานังนะครับแล้วก็สมาทานะแล้วก็ปฏิทานะนะ และความ รองรับฉะนั้นอันนี้ก็เป็น ความ